70
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับครีมหรือว่าเซรั่มโกงอายุนั่นเองค่ะ ครั้งนี้ถ้าโทรช้าหมดแล้วอาจจะหมดเลยก็ได้นะคะ พบกับพี่ปุ๋ยแล้วก็น้องนุกค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอย่างที่พี่ชัยบอกจริง ๆ ค่ะ อันนี้ขออนุญาตนะคะท่านที่เคยใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าแนะนำและนำเสนอสำหรับคนที่ไม่เคยใช้และเคยเจอกับวิบากกรรม คือใบหน้าตากตำและคนเรียกว่าอีแก่แบบ
ขนาดนั้น
โอ้ย
ดิฉัน
เน้นเหลือเกินนะคำนี้
นะคะ ขอเน้นจริงๆ เพราะว่าตัวเองโดนแล้วว่าเรียกอีแก่ อีแก่ ความว่าอีแก่มันเจ็บช้ำและกำตมหรือยังไง ดูใบหน้าเลยค่ะนี่เห็นไหมแก่ไม่แก่ดูเอาเอง
ค่ะ
คุณสังเกตตัวคุณเองไปพร้อมกับดิฉันเลยนะคะ
นั่นคิ้วหรืออะไรคะ
คิ้วเป็นปริงไม่ว่าค่ะ ความเป็นผู้ชายนะ ก็การคิ้วน้อยแต่ว่าดูค่ะ ตาตกนะฮะยกไม่ขึ้นยังไม่พอค่ะร่องน้ำหมากลากน้ำลึกนั่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ากะบนใบหน้าที่บอกว่าวัยตกกะกับผู้ชายในวัย50 กว่า
ในรูปนั่นคือ 50 กว่า
สะเทือนใจ
50 กว่า แต่ว่าอายุอ่อนกว่าปัจจุบันนี้
ปัจจุบันเท่าไหร่นั่น
อุ้ย <laughs> อีกไม่เท่าไหร่หรอกค่ะนะฮะเดี๋ยวได้เงินผู้สูงวัยแล้วค่ะนะคะแต่ดูสิกะบนใบหน้ามันเต็มไปหมดเลย แล้วกระเนี่ยเป็นตัวบอกว่าเราขาดแคลนคอลลาเจนมากแต่งหน้าปกปิดยังไงก็ช่วยไม่ได้เพราะยิ่งแต่งหน้ามันก็ยิ่งเหือดยิ่งแห้งและดูรูขุมขนของผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยผิวจะหยาบกว่าผู้หญิงดูสิคะ แล้วดูคอวันนั้นกับคอวันนี้ ซึ่งวันนั้นคืออดีตมันควรจะสาวควรจะใสควรจะบริ้งกว่า แต่มันหมองคล้ำและดำเปื้อนยังไม่พอเหี่ยวย่นยานโอ้โหน่าเกลียดมากวันนี้ดูคอสิคะเห็นไหม
ค่ะ เต่งตึงมาก
เนี่ย
คอนี่ศัลยกรรมไม่ได้นะคะเนี่
ขาวด้วย
ไม่ได้ค่ะขอบอกเลยแล้ว
ย
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากให้สังเกตไปพร้อมกับดิฉันนะคะคอยดูหน้าตัวเองนะว่า
ลบหน้าอีกแล้ว
หน้าสดโชว์
ให้ดูไงว่ารอบดวงตาเนี่ยอยากให้เห็นว่ากะและรอบดวงตาของคุณเนี่ยมีริ้วรอยเกิดขึ้นหรือยังนะคะนี่ให้ดูเลย
นี่ ลบทุกครั้งที่มาเพื่อให้เห็นโชว์ผิว
อยากให้เห็น
ฝั่งเดียวด้วยให้เปรียบเทียบว่าแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้านี่แทบไม่ต่างกันนะคะ
เปลืองเครื่องสำอางคุณแม่ทีหลังไม่ต้องแต่งมาก็ได้
ฮะ โอเควันหลังไม่แต่งมาเลยนะ
แต่งแล้วลบ
แล้วอย่าว่าดิฉันดูถูกรายการนะ
นี
นี่ดูหน้าจริงซะก่อน
่
คือให้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือให้เห็นประสิทธิภาพของไซไอนี่โฟมกระชากเครื่องสำอางด้วย
ผิวสด
จริงเพราะว่าลบรอบดวงตาได้นี่ไม่ธรรมดานะ
ดูสิคะเพราะว่าในรอบต่างๆเนี้ยมีทั้งอายแชโดว์และอายไลเนอร์ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่
หลุดออกมาหมดเลย
เนี่ย แล้วผิวใสมากแน่นมาก
ดู เห็นไหมคะเห็นจุดสีชมพูไหมคะที่บนใบหน้าดิฉันนั่นคืออดีตกะแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเหลืออยู่กะเดียวคือกระเทย
นี่ ว้าย
แก่ๆคนนี้มายืนยันการันตีแล้วคุณล่ะคะถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงคุณได้ผิวแบบนี้คุณจะปลื้มปริ่มขนาดไหนนี่
ผิวโฟเลียมาก
อันนี้ ไม่อยากจะบอกนะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีเด็กๆใช้ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ดูค่ะ
ค่ะ นี
แก่ตรงไหนทาตรงนั้นทั้งหมดนี้ต้องขอยกผลประโยชน์ให้กับสาวสวยที่มาบอกกับดิฉันคือน้องนุกศิวาพร
ใช่ค่ะนุกต้องบอกเลยนะคะว่าผิวนุกเนี่ยอายุไม่ถึงเลข5อายุแค่3กลางๆแต่ว่ามันพังพินาศเลยไปมากๆเลยค่ะ ทั้งฝ้าทั้งกระทั้งจุดด่างดำนุกพูดเลยว่าพี่ปุ๋ยคะพี่ปุ๋ยเปลี่ยนได้แน่นอนเพราะผิวหน้านุกเนี่ยมันปลวกมาก
อือหือ
อยากให้ดูรูปเลยค่ะว่าก่อนจะรู้จักกับเซรั่มคอลลาเจนโกงอายุนะคะคุณดูนะคะว่าฝ้ากระจุดด่างดำมันเป็นเกือบจะปานแล้วอะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะฝ้ากระทุกคนมีอยู่แล้วแต่ว่าตัวนุกเองเป็นกรรมพันธุ์ที่สำคัญค่ะรักษาหน้าผิดวิธีคุณแชร์เชื่อไหมคะว่าพอเราเป็นปุ๊บในแรกๆก็ไปจี้ไปแต้มเป็นสะเก็ดหลุดออกมาปุ๊บมันหายขึ้นจริงค่ะมันใสขึ้นจริงแต่หลังจากนั้นปุ๊บนะคะโดนแดดแล้วนะคะกลับกลายเป็นว่าฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันเข้มขึ้น
อืม อืม เนาะ
พอหน้าบางไงคะ
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็ทำทุกอย่างเลยค่ะไปหาหมอเลเซอร์ฟิลเลอร์ร้อยไหมโบท็อกนะคะ
อืม
ทำไปปุ๊บนะคะกลับกลายเป็นว่ามันรักษาไม่ตรงจุดยิ่งทำยิ่งกลับกลายเป็นมันเข้มขึ้นนะคะหลังจากนั้นปุ๊บนะคะครีมอะไรดีก็ไปใช้หมดเลยค่ะไปสั่งซื้อครีมมาในอินเทอร์เน็ตเห็นหน้ารีวิวเขาแบบเฮ้ยมีรีวิวหน้าเนี่ยหน้าพังกว่าเราอีกทั้งฝ้าทั้งกระเยอะๆยังหายได้เลยไปซื้อมาใช้ค่ะคุณเชื่อไหมคะว่าแรกๆใช้นะคะหน้าใสจริงหน้าขาวจริงดีใจมากใช้ต่อเนื่องไปกลับกลายเป็นว่ามันคือสเตียรอยด์ค่ะพวกฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันรวมตัวกันเป็นแผ่นๆหนาๆเลยค่ะเหมือนในรูปเลยค่ะทำได้อย่างเดียวคือตอนนั้นเครียดถึงขั้นที่ว่าต้องโป๊หน้าฉาบหน้านะคะเอาคอนซีลเลอร์แปะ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 เอาไว้ยิ้มก็แป้งแตกค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าทุกคนทักว่าหน้าแก่ก่อนวัยมากๆเลย
อืม ค่ะ
จะมีโอกาสวันหนึ่งค่ะเจอเพื่อนในวงการที่อายุใกล้เคียงกัน30กว่าเท่ากันนะคะสงสัยมากๆเลยว่าทำไมดาราคนหน้าใสจังเลยเนี่ยเลยถามว่าถามจริงๆใช้อะไรหรอพวกดาราเนี่ยเขาเลยบอกว่าในวงการมีเซรั่มตัวหนึ่งมีชื่อเรียกว่าเซรั่มคอลลาเจนโกงอายุดาราเซเลบใช้จริงค่ะหลังจากนั้นก็ไม่ลังเลฝากเพื่อนซื้อมาเลยค่ะสำหรับตัวนี้เลยนะคะ
เออ อืม
Trylagina ค่ะสำหรับเซรั่มคอลลาเจนโกงอายุนะคะซึ่งพูดเลยว่าเซรั่มตัวนี้ค่ะเขามีบีท็อกเปปไทด์ค่ะซึ่งมีในส่วนประกอบของนะคะตัวของโบท็อกนั่นเองค่ะและยังไม่พอค่ะยังมี soluble คอลลาเจนนะคะซึ่งคอลลาเจนตัวนี้ค่ะเป็นคอลลาเจนที่คล้ายคลึงกับผิวหน้าคนนะคะมาจากปลาลิงมาว่าเป็นการเติมเต็มคอลลาเจนเข้าสู่ผิวหน้าได้อย่างโดยตรงให้หน้าคุณฟูกระชับเด้งแล้วก็
อืม
V-shape นั่นเองค่ะที่สำคัญคือความแตกต่างของเซรั่มตัวนี้ เป็นเซรั่มในรูปแบบของกระปุกนะคะที่คุณกดไม่ออกต้องตักเท่านั้นค่ะจะมีความเข้มข้นสูงนะคะวิธีการใช้คือแก่ตรงไหนทาตรงนั้นใช้ก่อนครีมทุกตัว
ใช้ให้ดูนี่
ไหนไหนเชิญไหน
ทาแบบนี้นะคะ
ค่ะพี่พศ
รอบดวงตาที่คุณไม่อยากมีริ้วรอย แล้วก็รอยย่นรอยจีบทั้งหลายแหล่แล้วก็ร่องด้วย
แปลว่าเซรั่มนี้ทาได้รอบดวงตาด้วย
รอบดวงตาได้ร่องแก้มได้คอที่เหี่ยวได้ค่ะเดี๋ยวนุกให้เปรียบเทียบนิดนึงนะคะว่ามือข้างนี้ทาข้างเดียวนะคะพี่พศเปรียบเทียบได้นะคะ
ขอท่าคอ
ค่ะทาคอได้ค่ะ ข้างนี้นะคะจะเป็นสีผิวที่กระจ่างใสขึ้นมาผิวจะฟูขึ้นมานั่นเองค่ะ
วาวเลย ค่ะ
ผิวจะอุ้มน้ำขึ้นมาเหมือนกับการเติมเต็มน้ำเข้าสู่ผิวให้ผิวคุณฟูขึ้นมาในการโกงอายุนะคะหลายคนถามว่าราคาแพงไหมเพราะว่าดารารุ่นใหญ่แบบนี้ใช้ยังสามารถโกงอายุได้นะคะตอนนั้นเราซื้อกันในราคาเงินไทยคือกระปุกเดียวค่ะตีเป็นราคาเงินไทยใช
ค่ะ 5,000กว่าบาทสิทธิบัตร่จากฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ขอบอกเลยความปลอดภัยยืนยันการันตีจากอย.ยังไม่พอนะคะ GMP ที่รอบโลกเขายืนยันด้วย
ไม่มีสเตียรอยด์อย่างแน่นอนค่ะวันนี้ถ้าคุณอยากโกงอายุนะคะมือถือหยิบมาก่อนเลยค่ะถ้าคุณโทรติดโทรทันที่2หมายเลขด้านล่างค่ะ1577หรือ 290 3999 นะคะ 30 สายแรกแล้วบอกว่าขอโกงอายุค่ะ ไม่ต้องจ่าย 5,000 กว่าบาทค่ะ คุณจ่ายเพียงแค่ 2,700 บาท และยังไม่พอค่ะ
ค่ะ
30 ผู้โชคดีนี้ถ้าโทรติดแล้วบอกว่าขอโกงอายุนะคะ เขาให้สิทธิ์ไปเลยค่ะ 1 แถม 1 ไซส์เดียวกันของเซรั่มคอลลาเจนโกงอายุแบบนี้เลยนะคะ แต่จ่ายเพียงแค่ 2,700 บาทค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะ ที่คุณจะได้รับคือโฟมคอลลาเจนที่พี่ปุ๋ยลบหน้าเมื่อสักครู่นี้ เป็นโฟมที่สามารถกระชากเครื่องสำอางก็ได้ค่ะ อีก 1 ขวด 2,700 บาท รวมแล้วเซตนี้ทั้งเซต 8,100 บาท 3 ชิ้นนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่ะ โทรเลยค่ะที่หมายเลข 1577 หรือ 022903999 แล้วบอกว่าขอโกงอายุนะคะ 30 สิทธิ์ 30 สายค่ะ คุณจ่ายเพียงแค่ 2,700 ยกเซตที่คุณเห็นไปเลยค่ะ 3 ชิ้นนี้เลยค่ะ เซรั่ม2กระปุกแล้วก็โฟมอีก 1 ขวดนะคะ
น้องนุกขาใกล้
อืม
ค่ะ
เทศกาลวันคริสต์มาสวันพ่อและวันที่แบบว่าต้องมีของฝันของฝากแล้วเราก็มีอะไรมาฝากคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ ใช่แล้วค่ะสำหรับโฟมขวดนี้นะคะ
ค่ะ
หลายคนถามมาว่าทำไมขวดเดียว 2,700 บาทนะคะ
อือฮึ
จะบอกว่าเป็นโฟม step เดียวที่สามารถเคลียร์เครื่องสำอางออกค่ะ ถ้าคุณแต่งหน้าเยอะแต่งหน้าหนาจากเครื่องสำอางกันน้ำคุณแม่ test เลยค่ะ
test ให้เห็นกันอีกจะๆและชัดๆเลยนี่อายไลเนอร์กันน้ำ
ยี่ห้อนี้สีดำสนิทติดทนนานค่ะ
ชัดเลยค่ะยังไม่พอค่ะอันนี้อะไรคะ
ค่ะ เมจิ
ปากกา permanent หรือปากกาเคมี
ขีดกันให้เห็น
นะคะ
อีกรอยหนึ่ง
จะบอกว่าแค่คุณเอาติดมือยังลูบแทบตายเลยค่ะ โฟมคอลลาเจนขวดนี้นิดเดียวนะคะเนื้อมูส
ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะใช้น้อยนิดเดียวเองนี่ดู
อืมแค่แตะแตะแตะไม่ต้องถูเลย
ลูบเบาๆค่ะ
ถูแล้วหน้าพัง
นี่ทำให้ดูแต่คุณสามารถถูที่บ้านถูได้นะคะถูเบาแต่ว่าอันนี้มันดึงออกมาได้เลยไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
นี่
มากนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
สังเกตได้ว่าเครื่องสำอางหลุดออกมาหมดเลยนะคะ ถ้าคุณแต่งหน้าเยอะจากพวก BB ครีมกันน้ำรองพื้นกันน้ำมัสคาร่ากันน้ำ
ค่ะ
step เดียวค่ะลูบเบาๆหลุดเลยนะคะ หลายคนบอกว่าอยากได้โฟมอย่างเดียวได้ไหมนะคะ
มีไหมมีไหม
ไม่มีขายค่ะถ้าคุณอยากได้โทรเลยค่ะที่หมายเลข
อืม
1577 หรือ 022903999 นะคะ ย้ำเลยว่าสำหรับเซตนี้ค่ะ เซรั่มคอลลาเจนโกงอายุ 2 กระปุกนะคะ และโฟมอีก 1 ขวดที่คุณเห็นค่ะ ทั้งเซตนี้ 3 ชิ้นคือ 8,100 บาท ไม่ต้องจ่ายค่ะ 30 สิทธิ์ 30 สายค่ะ ถ้าคุณโทรติดนะคะ แล้วบอกว่าขอโกงอายุนะคะ จ่าย 2,700 ยกเซตไปเลยค่ะ วันนี้ 1 เซตสำหรับขาประจำนะคะ
อ่า
รับโฟม 1 ขวดค่ะ 2 เซตนะคะ ให้เหมือนกันค่ะสำหรับ 30 สิทธิ์นะคะ ก็เซตนี้เหมือนกัน 2,700 บาทค่ะ ถ้าสั่ง 2 เซตนะคะ ให้สิทธิพิเศษค่ะคุณแม่ค่ะ
ให้อะไรเพิ่มคะ
ค่ะ
ของขวัญพิเศษค่ะนะคะ เป็น lip bag ค่ะน่ารักน่ารักเก๋ๆมูลค่า
อ๋อกระเป๋า
1,500 บาท ให้ฟรีๆค่ะ จะถือสะพายข้างก็ได้นะคะเป็น cross body หรือว่าจะหนีบเป็นคลัตชเก๋ๆก็ได้นะคะ
เออ ค่ะ
อยากได้โทรเลยค่ะ ผิวหน้าสวยแล้วนะคะ กระเป๋าเก๋ๆก็มีสิทธิ์ได้ด้วยค่ะสำหรับเซตนี้จาก
อืม
8,100 บาทเหลือเพียงแค่ 2,700 บาท ย้ำเลยนะคะที่หมายเลข 1577หรือ 022903999 และบอกว่าขอโกงอายุค่ะ
หลายคนดูประจำแต่ไม่เคยโทรเลยโทรตอนนี้เลย
โทรไม่ทันรีบโทรเลยนะคะ
ค่ะวันนี้มีกระเป๋าให้ด้วยนะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะสั่ง 2 เซตค่ะ
สองเซต ค่ะ
โทรมาเลย1577นะครับเอาวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องทั้งสองคนมากนะคร
ขอบคุณค่ะ ขอั
บ
ค่ะอุยตายเรียกน้องเหรอคะ
บคุณค่ะ
น้อง
อ่ะหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลินจือมินค่ะ
ครับขอบคุณเครื่องดื่มโค้กครับ
ขอบคุณอาโมจินเยลค่ะ
ขอบคุณอิชิตันชาใจชงสุดฝีมือครับ
ครีมย้อนเวลาผิวมาจิมาสจาสาราหิมะสีแดงเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์ช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมง 1781 ค่ะ
ครับขอบคุณยาสีฟันซอครับ
และขอบคุณชุดพิธีกรจากร้านพี่ผิงด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณแฟนๆรายการนะครับที่ดูเราสองคนทุกวันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ SMS ขอบคุณหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่วันนี้ขอบคุณแค่นี้แหละแล้วไปดีกว่า
ที่ส่งเข้ามา ค่ะ ไปแล้วนะ
นะเพราะหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะที่เรียกน้องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ